ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับนี่สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน นะครับผมก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมารีวิวเป็นเรียกได้ว่าอะไรคุณผู้ชมครับจะเป็นเหมือนแบบโหมดใหม่หรือว่าเป็นกิจกรรมแบบใหม่หรือเปล่านะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีเวนต์เป็นกิจกรรมแบบใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามาใน patch หน้านั่นเองนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเกี่ยวกับ กิจกรรม clan นั่นเองนะครับหลายๆคนก็แบบก็น่ารักดีนะครับหลายๆคนก็มีกิจกรรม clan แบบเข้าร่วมกันนะครับก็แบบ clan ผมก็แบบไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าใน patch หน้าเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมเข้ามาเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือจะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถรับของรางวัลในการเข้าร่วมได้เลยแล้วก็มีการแข่งขันระดับ clan ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับมีการแข่งขันแต่ละ clan เอามาจัดอันดับกันนะครับก็จะเป็นการแข่งขันเหมือนแบบชิงของชิงอะไรสักอย่างนี่แหละที่อยู่ในเกมเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีของรางวัลด้วยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็ diamond ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่า diamond เนี่ยเขาจะแจกเฉพาะที่เป็นเซิร์ฟ advance หรือเปล่านะครับอาจจะเข้ามา patch หน้าอาจจะไม่เอาเพชรเข้ามานะเพราะว่าเขาอาจจะให้คนที่อยู่ในเซิร์ฟ advance เนี่ยทดลองแล้วก็ มารับ diamond เป็น 1,000 อะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเป็นกิจกรรมยังไงนะครับแต่ก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยหลายๆ clan ก็น่าจะมีแบบกิจกรรมกันอยู่แล้วใช่ไหมมีการจัดกิจกรรมแบบทัวร์นาเมนต์ให้ใครเข้ามาช่วยกันทำมาด้วยวันนี้มีการสร้างห้องเล่นกันแล้วก็รับของรางวัลไปเปลี่ยนชื่ออะไรนะครับผู้ชมแล้วก็ในตัวกิจกรรมใหม่ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือเขาแจกบัตรเปลี่ยนชื่อนั่นแหละใครที่แบบเข้า clan มาแล้วไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อก็มาเล่นกิจกรรมตัวนี้เพื่อแบบเอาบัตรเปลี่ยนชื่อไปนะครับหัว clan ก็แบบไม่ต้องออกตังอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมน่าสนุกอีกกิจกรรมเลยที่เข้ามาใน patch หน้าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับเห็นมีท่าสกามาใหม่นะครับก็รู้สึกว่าจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับใน Lucky Royale นั่นเองนะครับนี่สกาเมกาโลดอนอัลฟานั่นเองนะครับสามารถมาสุ่มนะครับเป็น8ที่การันตี item นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับก็ จะกลับมาทุกชิ้นเลยนะครับเหมือนตู้เก่าเดะเลยนะครับนี่จะมีตัว Shark Dive นะครับก็จะเป็นเขี้ยวฉลามแล้วก็จะเป็นตัว Shark Strike นั่นเองนะครับนี่แล้วก็จะเป็น Fury Shark แล้วก็กระเป๋าShark Attack นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเฮ้ย คุณผู้ชมครับก็กลับมาแล้วก็อย่าลืมไปสุ่มแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาตัวโมเดลมันมาก่อนนะครับทีนี้ก็เราก็ค่อยเป็นค่อยไปผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีพวกเหรียญอยู่แล้วพวกสิทธิ์ขั้นสูงมันก็จะมีอยู่แล้วนะครับก็ลองไปอัพกันดูมารับกันดูมาสุ่มกันดูนะครับโอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับในเซิร์ฟนอกว่ามันกิจกรรมมันเป็นยังไงแล้วก็มันคือกิจกรรมอะไรเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับไปกัน เอาแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ Advance แล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่แล้วก็อยู่กับน้องไทเกอร์เหมือนเดิมนะครับตัวรู้สึกว่าเขาอัปเดตมาแล้วนะครับคู่หูเดี๋ยวเรามาอ่านตัว skill ของเขาดีกว่านะครับคือคลิปที่แล้วเนี่ยตอนเปิดคลิปมาคือเรายังไม่รู้นะครับว่า skill ของเขาคืออะไรนี่อัปเดตแล้วนะครับก็คือ skill ของเขาก็คือลดระยะเวลาเอฟเฟกต์ skill mark เป้าหมายของศัตรู 30% นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือจะเป็นเหมือนแบบถ้าศัตรูเนี่ยมีโมโคแล้วก็ยิงเรานะครับเราก็จะแบบถูกแสดงเป้าหมายกับศัตรูใช่ไหมทีนี้ก็ถ้าเราเอาตัวนี้ไปศัตรูก็จะมองไม่เห็นเราชั่วขณะหรือว่าลดไปประมาณ 30% อะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับก็ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีค่อนข้างดีนะครับถ้าคนอยากใช้เนี่ยผมว่า <laughs> พูดถึง skill มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับผมว่าเนาะคุณผู้ชม คือแบบถึงเขายิงเขารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้คือมันมีประโยชน์ที่แบบสมมติทีมตี้ตรงข้ามเนี่ยเขามี4ตัวอะไรประมาณนี้มีแบบเป็นทีมคือแบบแล้วเราเหลือตัวเดียวอันนี้ก็มีประโยชน์นะครับมันก็แล้วแต่เราปรับใช้ในแต่สถานการณ์นะครับคุณผู้ชมพูดถึงแบบนั้นมันก็มีประโยชน์นะแต่ถ้า1-1อะไรเนี่ยเราก็น่าจะหนีพ้นแหละคุณผู้ชมครับไม่แบบโดนล้อมอะไรแบบเนี้ย มันแบบไม่ค่อยจำเป็นนะครับคุณผู้ชมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมดังกล่าวกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมที่ผมพูดถึงนะครับนั่นก็คือจะเป็นกิจกรรม War Clan นะครับคุณผู้ชมนี่มันจะเป็นกิจกรรมสงคราม clan นั่นเองนะครับนี่ก็คือเขามีมาให้ทดลองในเซิร์ฟเวอร์ Advance เนี่ยคุณผู้ชมกติกาก็คือกล่องเสบียงจะปรากฏที่จุดเกิดขนกล่องเสบียงให้ได้มากที่สุดไปยังคลังสินค้าของ clan เพื่อรับแต้มขณะขนส่งโปรดระวังศัตรูนะครับก็คือจะมีการขนเสบียงนั่นเองนะครับแย่งกันนั่นเองนะครับแล้วก็จู่โจมและทำลายคลังสินค้าของศัตรูเพื่อยึดกล่องเสบียงนะครับเราต้องแบบทำลายของศัตรูนะครับเพื่อยึดมาเป็นของเรานั่นเองเหมือนแบบแย่งของอะไรประมาณนี้แหละคลังสินค้าของแต่ละ clan จะสามารถทำลายได้แค่1ครั้งต่อ1เกมนะครับคุณผู้ชมทีมที่คลังสินค้ามีกล่องเสบียงเยอะกว่าจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมแล้วก็ของรางวัลนะครับรางวัลรายบุคคลนะครับก็คือคนที่เข้าร่วมกิจกรรมเท่านั้นถึงจะได้รับเป็นของรางวัลเป็นคูปอง Diamond Royale แล้วก็จะเป็นตัวโกนั่นเองนะครับส่วนรางวัล clan ก็คือได้รับทุกคนเลยเอ้ย ได้รับทั้ง clan เลยนะครับนั่นก็คือบัตรเปลี่ยนชื่อฟรีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่โคตรดีเลยครับคุณผู้ชมครับก็คือเขาแจกทั้ง clan เลยนะครับโหอันนี้คือกิจกรรมมันสิ้นสุดไปแล้วนะครับผมก็ยังรับไม่ได้นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูตารางอันดับกันดีกว่านะครับว่าเขามีการแข่งขันไปแล้วนะครับนี่รางวัลรายบุคคลก็เป็นกล่องเสบียงตัวนี้นะครับแล้วก็รางวัลดำเนินการ clan เนี่ยนี่ก็คือจะมีของรางวัลนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าแต่ละกล่องเสบียงหรือว่าจำนวนกล่องเสบียงแต่ละอันเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับนี่50ก็คือจะได้พวกนี่เลยนะครับพวกโกพวกตัว diamond นะครับนี่แล้วก็100 100ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับการสร้างห้อง1เกมแนวชม แล้วก็200ก็จะเป็นนี่เลยนะครับ 1,000 diamond นั่นเองนะครับโหยินดีด้วยนี่คือรางวัลตอบแทนสำหรับความขยันเป็นนักสู้ระดับแถวหน้านั่นเองนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือแม่เสบียงตัวนี้เขาเก็บได้50เสบียงเลยนะครับน่าจะเป็นการจัดอันดับหรือเปล่าหรือว่าเก็บเสบียงยังไงผมยังไม่เคยเล่นแนวใช่ไหมนี้ผมยังไม่รู้นะว่าเราต้องเก็บเสบียงให้ครบ50อันเก็บ200อันเก็บ300อันหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นคะแนนแนวผมไม่รู้ว่าเป็นคะแนนหรือว่าเป็นเสบียงนะผมไม่มั่นใจนะถ้าเป็นคะแนนก็น่าจะเป็นไปได้อยู่นะครับก็น่าจะเป็นคะแนนมากกว่ามั้งเนาะคือแบบเราจะเก็บเสบียง300เลยมันไม่ใช่นะคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นคะแนนเนาะแล้วก็300นี่ก็คือเราจะต้องทำการเก็บเสบียงให้ครบ300คะแนนอะไรประมาณนี้แหละถึงจะได้เป็นพวกตั๋วการ์ดเนี่ยคือได้ยก clan เลยคุณผู้ชมครับนี่ได้เพชรยก clan เลยถ้าแบบได้จริงๆเนาะอันนี้คือผมบอกไว้ก่อนว่ามันคือเซิร์ฟทดลองนะครับเซิร์ฟ advance เขาอาจจะแบบให้ผู้เล่นเข้ามาทดลองเฉยๆนะครับไม่น่าจะเข้าเป็น 1,000 เพชรจริงๆหรอกมั้งผมว่าน่าจะไม่อะไม่งั้นมันก็เฟ้อนะครับคุณผู้ชมครับมันก็เฟ้อเต็มเกมอ่ะผมว่ามันน่าไม่ใช่อ่ะคุณผู้ชมครับอันนี้คือจะเป็นกิจกรรม war clan ที่น่าสนใจนะครับลืมเอาให้ดูนะตัวอย่างว่ามันเป็นยังไงนะครับหน้าตาการเล่นเดี๋ยวหลายๆคนจะงงอยู่ว่าเอ๊ะมันพูดมาเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูดีกว่านี่ นี่สงคราม clan นะครับคุณผู้ชมนี่กล่องเสบียงปรากฏขึ้นอย่างสม่ำเสมอนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาของกล่องเสบียงนะครับ supply box นั่นเองนะครับก็จะมีเหมือนตู้ตัวนี้รู้สึกว่าตู้ตัวนี้พวกตู้เกมแบบนี้เนี่ยอยู่ในโหมดอยู่แล้วนะผมเคยเห็นนะมันอยู่ในโหมดอยู่แล้วใช่ไหมใน map อะไรนะแบบใหม่ๆอ่ะคุณผู้ชมผมเคยเห็นนะแบบนี้นะน่าจะอยู่แหละแล้วก็ขนส่งกล่องเสบียงไปยังค่ายทหารพันธมิตรเพื่อรับคะแนนนั่นเองนะครับแล้วต้องทำการเก็บกล่องเสบียงของเราเนี่ยเอาไปไว้ยังค่ายของเรานั่นเองนะครับไว้เก็บไว้ที่เพื่อนนะครับเนี่ยไหมกดปุ่ม supply ตรงนี้นั่นเองนะครับทีนี้ก็ระวังอย่าให้ศัตรูมาขวางเรานั่นเองนะครับนี่ก็เก็บเสบียงนี้ให้ได้เยอะๆนะครับแล้วก็ทำลายนะครับนี่โจมตีและทำลายค่ายของศัตรูเพื่อโจมตีกล่องเสบียงนั่นเองนะครับน่าจะแบบพังค่ายของศัตรูเพื่อรับเป็นกล่องเสบียงนี้แล้วก็แย่งมาเองครับแต่ละค่ายจะถูกทำลายได้แค่เพียง1ครั้งนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหมเขามีอยู่6ชิ้นนะครับนี่อันนี้มี0ชิ้นนะโอ้โหอยากเล่นมากแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่ามันจะเล่นได้ในวันไหนนะผมยังไม่รู้กำหนดการเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ไหมว่าคุณผู้ชม 8v8 Guild War will start นี่วันที่23ถึง25นะครับ You will remind at เที่ยงนะครับคุณผู้ชมเที่ยงจนถึง1ทุ่มนะครับคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไงนะครับแล้วก็เริ่มตอน 1 ทุ่ม 50เดี๋ยวลองไปเล่นดูก็ได้คืนนี้ <laughs> ถ้าแบบไม่ลืมนะจริงตั้งใจจะเล่นเมื่อวานแล้วนะแต่ลืมนะครับคุณผู้ชมมาดูอีกทีคือเขารับรางวัลกันไปแล้วเนี่ย โอเคครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับเดี๋ยวอยากให้ผมรีวิวอะไรอีกใน patch หน้านะครับก็คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายค่ะ
Stronger.